สวัสดีจ้าแม่สินจ้ามาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองคำในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายที่ 18 มีนาคมปี 2567 ราคาทองในประเทศเปิดตลาดเช้าวันจันทร์ต้นสัปดาห์ปรับตัวลงต่อเนื่องจากวันเสาร์ที่ผ่านมา Gold spot เคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ 2,147 ดอลลาร์ต่อ 1 ทรอยออนซ์ดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ 103.446 จุด ด้านเงินบาทเคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ 35.941 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ โดยรับแรงกดดันจากการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ และการปรับตัวขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ จากการคาดการณ์ที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะคงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับสูง และยาวนานกว่าที่ตลาดคาดการไว้หลังการเปิดเผยข้อมูลเงินเฟ้อสหรัฐทั้งดัชนี CPI และดัชนี PPI ออกมาสูงกว่าคาดการณ์จะเป็นปัจจัยสนับสนุนให้เฟดนะคะ คงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับสูงและยาวนาน ล่าสุดนะคะ CME Group บ่งชี้ว่า นักลงทุนให้น้ำหนัก 99.0%ที่เฟดจะคงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับ 5.25 ถึง 5.50%ในการประชุมสัปดาห์นี้ ด้านกองทุน SPDR เมื่อวันศุกร์นะคะ ซื้อทองเพิ่ม 14.98 ตัน ปัจจุบันถือครองทองคำที่ระดับ 831.84 ตัน ส่วนเงินบาทเช้านี้อ่อนค่าเป็นปัจจัยหนุนต่อทองในประเทศปรับตัวลงไม่มากสำหรับวันนี้นะคะไม่มีรายงานตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐให้ติดตาม ขณะที่นักลงทุนจับตาการประชุมของคณะกรรมการนโยบายทางการเงิน FOMC ของธนาคารกลางสหรัฐเฟด และการแถลงหลังการประชุมของประธานเฟดวันที่ 19-20 มีนาคม เพื่อหาสัญญาณบ่งชี้แนวโน้มการปรับลดดอกเบี้ย ราคาทองคำอยู่ในช่วงปรับฐาน ภาพหลักของทองคำยังคงเป็นแนวโน้มทิศทางขาขึ้น ระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ 2,140 ดอลลาร์และ 2,130 ดอลลาร์ หากหลุดแนวรับดังกล่าวนะคะ จะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ 2,120 ดอลลาร์ ด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ 2,170 ดอลลาร์และ 2,180 ดอลลาร์ หากผ่านขึ้นไปได้นะคะ จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 2,190 ดอลลาร์ ด้านทองไทยมีแนวรับอยู่ที่บริเวณ 36,300 บาท แนวต้านอยู่ที่บริเวณ 36,600 บาท การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะ บ่ายที่ 18 มีนาคม ปี 2567 ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ
ณ เวลาที่แม่ออมสินบันทึกวิดีโอนะคะก็เป็นเวลา 13 นาฬิกา ตอนนี้มีการประกาศราคามาจากสมาคมค้าทองคำ2ครั้ง ราคาครั้งที่ 2 ปรับลดลงมาอีก 50 บาท สรุปรวมณตอนนี้ราคาเป็นลบไปที่ 100 บาท
แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม และพบกันคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ